สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Today Variety วันนี้มาเจอกับแอดมินตั้มเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มีเรื่องราวที่อยากจะนำมาคุยนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องของเขมรที่เขาแต่เคลมตัวเองว่าเป็นต้นตำรับของสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่พอดีว่าไปเจออยู่ในเพจมานะครับแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็เลยเอามานำเสนอกันในวันนี้นะครับและเรื่องที่เราจะเอานำมาคุยในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะเข้ามาถึงแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เอาละเรามาฟังเรื่องที่เราจะเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ได้มาจากเพจ Cambodia Culture นะครับซึ่งเพจเพจนี้เนี่ยก็มีผู้ติดตามทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อย คนโดยประมาณนะครับแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจนะครับมีผู้โพสต์โพสต์หนึ่งเขาบอกว่าเขาพูดเป็นภาษาเขมรนะครับน่าจะเป็นเจ้าของเพจด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าบรรพบุรุษฝากผลงานประติมากรรมโบราณไว้มากมายให้กับเด็กๆชาวเขมรก็คือชนรุ่นหลังชาวเขมรนะครับโปรดดูแลสิ่งนี้ให้เรายังคงอยู่ให้คงมีเอาไว้นะครับเป็นภาษาเขมรแบบนี้เลยซึ่งสิ่งสิ่งนั้นมันจะเป็นภาพที่ปรากฏอยู่บนกำแพงหินของเขานะครับซึ่งเขาก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าตีความหมายกันอย่างไรนะครับแต่ว่าพอเขาตีความหมายกันเอาเองเนี่ยมันไม่ได้มีแหล่งอ้างอิงนะครับว่ามันที่ไปที่มาของภาพแกะสลักนี้มันคืออะไรแต่เขาคงเดาตามหน้าตาของมันนะครับแต่ก็เดาไปเรื่อยนะครับผมก็เลยเห็นในสิ่งที่เขาโพสต์แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่เขาช่างเคลมเนาะมันก็ไม่ได้เคลม จากสิ่งอื่นนะครับที่ของประเทศอื่นแต่ว่าเขาเคลมนะครับแล้วก็เป็นการมโนนึกคิดออกจากกำแพงของเขาเองนะครับภาพที่ว่านั่นก็คือภาพนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นภาพที่อยู่บนกำแพงนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนมีอยู่คนสองคนกำลังทำอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็อ่าภายใต้อีกคนนึงเนี่ยมันเหมือนมีสัตว์บางชนิดนะครับปรากฏอยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้เราน่าจะตีความหมายไว้ว่าอย่างไรนะครับมีคนตีความหมายเอาไว้ก็คือคนที่โพสต์เนี่ยแหละนะครับน่าจะเป็นเจ้าของเพจเขาโพสต์เอาไว้ประมาณว่านะครับเป็นภาพวาดออกมานั่นก็คือเป็นภาพที่มีคนสองคนนะครับกำลังซื้อขายของอยู่นั่นก็คืออาจจะเป็นปลาเพราะว่าในกระมังหรือว่าในอ่างในชามนี้เนี่ยเขาตีความหมายว่าเป็นปลานะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเขาตีความหมายว่าเป็นเต่ากำลังอยู่ตรงข้างล่างแล้วมีคนนั่งอยู่ข้างบนเหมือนน่าจะเป็นที่เป็นตั่งเตียงหรือแคร่นะครับแล้วก็มีลักษณะของตาชั่งตาชั่งเนี่ยห้อยหรือแขวนอยู่นะครับเขาตีความหมายไว้แบบนั้นนะครับเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีมานานแล้วนะครับ เป็นประติมากรรมที่มีมานานแล้ว แล้วก็ให้ลูกหลานนั้นรักษาเอาไว้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าเขาตีความหมายกันเราเองหรือเปล่านะครับ ก็คือเป็นประมาณว่าตาชั่งประมาณนี้ ซึ่งมีการห้อยลงมาแล้วก็มีเลขดิจิตอลอยู่นะครับ อันอันนี้เขาเปรียบเทียบนะฮะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นสินค้าหรือสิ่งของเนี่ยห้อยตะขอเอาไว้นะครับ จากภาพนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าคือมันไม่ใช่ตาชั่งดิจิตอลแน่นอนแหละ แต่มันคงเป็นอะไรบางอย่างที่มันสามารถห้อยลงมาจากข้างบนได้นะครับ แต่เขาก็ประมาณการว่าน่าจะเป็นตาชั่งนะครับ จะเป็นตาชั่งดิจิตอลหรือว่าจะเป็นตาชั่งสเกลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่เขมรเขามโนขึ้นมาว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นตาชั่งโบราณนะครับ ชนิดหนึ่ง อย่างนี้นะครับ โพสต์ทั้งหมดภาพทั้งหมดเนี่ยตอนแรกที่ทุกคนเห็นนะครับ มันจะแยกชิ้นใช่ไหมจริงๆแล้วภาพเนี้ยมันไม่ได้แยกชิ้นออกมานะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไปใส่ร้ายเขานะครับ ซึ่งภาพเนี่ยมันเป็นภาพรวมมาแบบนี้ แล้วผมเอามาแยกชิ้นให้ดูทีหลัง ก็คือโพสต์แบบนี้นะครับ นี่คือภาพรวมของโพสต์ที่ได้มานะครับ จาก Cambodia Culture นะครับ จากภาพที่ผมเห็นนะครับ ผมก็เลยเอามาดูว่า เอ๊ะ ตาชั่งเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็เลยไปค้นนะครับดู เรื่องของโบราณโบราณนะครับ ก็เลยได้มาจากเว็บที่ชื่อว่า Scale ดี ดี นะครับเขาก็ลงประวัติความเป็นมาของเครื่องชั่ง หรือว่าตาชั่งที่เราเรียกกันในสมัยโบราณนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาของตาชั่งหรือเครื่องชั่งในสมัยโบราณเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน ปีก่อนนะครับ โดยชาวซูเมเรียนแล้วก็ชาวจีน จากนั้นก็ได้แพร่หลายเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตาชั่งเนี่ยแต่ว่าแพร่หลายเข้ามาเนี่ยคือตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีหลักฐานบอกเป็นชัดเจนนะครับ แต่มันมีรูปแบบของตาชั่งออกมาสองรูปแบบด้วยกันที่เขาเรียกว่าตราชูกับตาเต็งนะครับ ซึ่งตาชูมันมาจากภาษาทมิฬว่าตราจุนะครับ ซึ่งคนไทยออกเสียงเป็นตราชูก็คือเครื่องมือสำหรับชั่งนะครับ ซึ่งมีชนิดแบบเป็นจาน ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับ เป็นจานสองจานนะครับ เป็นจานสองจานแล้วก็มีสองข้าง มีตัว อ่าเขาเรียกอะไรไม้คานสองข้างนะครับ เพื่อให้ทั้งสองข้างเนี่ยมันเท่ากัน เราน่าจะเคยเห็นทั่วไป เนื่องจากว่าตราชั่งแบบนี้จะเอามาเป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม ในนี้เขาบอกอีกว่านะครับ คือตาชั่งแบบนี้นะครับ ถูกคิดค้นในแดนเมโสโปเตเมียโดยชาวซูมาเรียนนะครับ แล้วก็ถูกใช้กระจายออกอย่างแพร่หลายในกลุ่มของพ่อค้านักเดินเรือ โดยรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็บริเวณอนาโตเลียนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศตุรกี จากนั้นได้ถูกกระจายไปยังชาวกรีกและโรมันทำให้ชนชาติต่างๆ ทั้งทวีปยุโรปและเอเชียไมเนอร์ที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของโรมันนะครับ ได้รับอิทธิพลไปด้วยจนเข้ามาสู่ในประเทศอินเดียในที่สุดนะครับ เราก็คงได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าอิทธิพลหลายๆอย่างที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นไทย ทีนี้ตาเต็งเป็นอย่างไรนะครับตาเต็งเนี่ยก็เป็นเครื่องมือมาตราวัดนะครับเป็นเครื่องชั่งของประเทศจีนเข้ามาสู่ในประเทศไทยโดยเรือสำเภาแน่นอนนะครับเพราะว่าเรือสำเภาจีนเนี่ยมาค้าขายกับประเทศไทยนะครับโดยพ่อค้าคนจีนที่ได้เข้ามาทำการค้าขายกับชนชาติต่างๆนะครับเป็นตาชั่งชนิดแบบจานเดี่ยวแล้วก็มีลูกตุ้มนะครับก็คือน้ำหนักต่างๆเนี่ยแขวนเอาไว้อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนน่าจะเคยเห็นว่าตราชั่งนี้เนี่ยตราชั่งจีนแบบนี้เนี่ยสมัยเด็กๆถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่ใครเกิดทันนะครับก็จะน่าจะรู้จักนะครับแล้วก็มีลูกชั่งติดเอาไว้กับกับคันหรือคานนะครับมีรอยขีดบอกอัตราน้ำหนักสำหรับวางวัตถุที่ต้องการทราบน้ำหนักซึ่งเป็นด้านเดียวกับจุดศูนย์กลางและใช้เป็นที่จับตาเต็งด้วยนะครับเมื่อวางน้ำหนักลงไปทางจานด้านซ้ายแล้วก็เลื่อนน้ำหนักนะครับเลื่อนลูกน้ำหนักนะครับมันก็จะมีสเกลขีดอ่ะพูดง่ายๆมันจะเป็นคานใช่ไหมอ่ามันจะเป็นคานแล้วก็จะมีขีดน้ำหนักอยู่นะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าอ่าตัว คานน้ำหนักที่มันมีอยู่บนจานเนี่ยค่อยๆเลื่อนไปถ้ามันเท่ากันเมื่อไหร่ตรงนั้นก็คือจะเป็นน้ำหนักที่บอกได้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้น่าจะเคยเห็นกันอยู่ทั่วไปแล้วเพราะว่าสมัยเด็กๆผมเคยใช้ลักษณะแบบนี้อยู่นะครับตาเต็งเนี่ยเป็นตาชั่งที่มีน้ำหนักเล็กนะครับมีความยาวและก้านไม่ถึงหนึ่งฟุตนะครับซึ่งมันก็สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับและส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่ซึ่งเอาไว้นะครับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งตำลึงนะครับเช่นเงินทองยาสมุนไพรเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือที่ไปที่มาเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับตราชั่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่นำเข้ามาถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็อาจจะยังไม่มีตาชั่งใช้เราก็อาศัยการแลกเปลี่ยนสินค้านะครับซึ่งกันและกันในการค้าขายนะครับอันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาฝากกันก็เอาเป็นว่าเขมรก็คิดไปไกลนะครับก็มโนไปว่าภาพนะครับต่างๆที่ปรากฏอยู่บนผนังปรากฏอยู่บนกำแพงบนผนังของนครวัดนะครับเขาก็คิดมโนไปเรื่อยว่าเป็นสิ่งที่เขาเป็นอันดับแรกหรือคิดว่าเป็นไอ้นู่นไอ้นี่นะครับเขาก็คิดไปเรื่อยนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้ามันไม่มีตำรับตำราหรือคนโบราณเขียนเอาไว้มีจารึกอื่นๆเขียนเอาไว้อย่างเช่นใบลานอ่าหรือว่าศิลาจารึกหรือว่าคนโบราณเขียนตำราหนังสือเอาไว้เนี่ยก็ไม่ควรคาดการคาดคะเนไปเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่านักวิชาการประวัติศาสตร์ของทางเขมรเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเขาเรียกว่าการตีความเนี่ยเป็นระดับสากลหรือเปล่านะครับหรือเขาได้ความรู้มากพอที่จะตีความหมายว่าไอ้นั่นเป็นแบบนี้ไอ้นี่เป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานได้เป็นที่น่าเป็นห่วงพูดตามแอดมินพูดตามตรงว่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเขาจะสร้างความรู้ใหม่ๆและอาจจะผิดพลาดไปจากประวัติศาสตร์เดิมก็เป็นได้นะครับสิ่งนี้ก็จะกลายเป็นว่า เขาจะเคลมเอาทุกอย่างบนโลกไปได้ แล้วก็วัฒนธรรมของคนอื่นไปได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าห่วงและน่าสนใจด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าเห็นหรือเจออะไรที่มันแปลกๆนะครับ ที่เขามโนกันไปเองเนี่ยก็สามารถเอามาพูดคุยกันได้นะครับ ลองดูว่ามีสิ่งใดที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ